กราบสบายดีปะลุงกราบสบายดีและก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องบ่าวต่ายเนาะพบพ้อกันอีกแล้วปะลุงเอ้ยมาแต่เป่าหนูเนาะ
สบายดีพี่น้อง สบายดีเลยก็สวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดผู้ทุกคนพี่น้องเอ้ยอย่าเป่าหนูเมาควันแล้วก็ขึ้นมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้องเอ้ยบ้านนี่ วันนี้เฮาก็ได้กุ้งแม่น้องแพรเพิ่นผากมาให้เนาะ
แม่นแหละ
อืม นี่พี่น้อง
นี่ นี่
กุ้งใหญ่ๆเลยได้พี่น้องเอ้ย มีตัวงามๆเลย
แม่นแหละ
แม่น้องแพรเพิ่นผากมาให้หนึ่งกิโลอะไรกับปลาทูเนาะ
แม่น
ปลาทูหากินแล้วพี่น้องเอ้ย
ประตูสามโตพี่น้องเลย
นี่เป็นเห็ดเข็มนี่
เห็ดเข็ม
อันนี้คือเครื่องปรุงมัน
แล้วก็ เครื่องปรุงเนาะ นี่ ผักบัวใหญ่
ผัก บัวใหญ่
แล้วก็ตะไคร้
ตะไคร้
หัวหอม
หอมเปรย์ นี่
เห็ดเข็ม
สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือขนอ
แม่นแหละ
ใส่ขนอเอาพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าค่ำแล้วหาบ่ทัน
คันชีคันชีไปเห็ดเอาอะนะมันกะเฮาบ่ได้เฮ็ดกินประจำเนาะเฮาเอาขนอใส่เอา
แม่นแหละ
ไป
ดังเสียเตาคือเก่าคือเดิมปะลุงเอ้ย
เตากับเตาฟืนเลยพี่น้องเอ้ย
นั่นแหละ นี่
หม้อเฮาก็กำลังผดบุกบุก ใส่หมกเผ็ดลงไปแล้ว สิใส่ขนอลงไปบาดนี้
แม่นแหละ ขนอลง โอ้
เออ
เหนียวหนึบ หนึ่งก้อน แม่นหนึ่งก้อนปะลุงเอ้ย อืม ก็ง่ายๆก็ช่องหนึ่งเนาะ
เออโอเค
ตะไคร้ลง โอ้ยนะ ลงไป เบิ่งนำกัน
น้ำแดงแล้วพี่น้อง
อืม นะ แบบจวดๆเลยเนาะมักพริกกับแบบพูเอาเลย
เพชรกับเพชรแห้งใส่เข้าไปเลยโอเค อันนี้ก็ปรุงรสกันพี่น้องเอ้ย เกลือ เอาใส่ไรเติบ
นั่นแหละ
ประมาณครึ่งช้อน
ถึงช้อนใหญ่บ่ไหวได้ปะลุงเอ้ย
ครึ่งช้อนตักแกงเท่านั้นแหละพี่น้อง
แม่น โคลนโคลน
คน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 ก่อน
อืม
ใส่หอมใหญ่ลงไปพี่น้องเลย หอมใหญ่ลงไป
น่ะกำลังผดยั่วๆเลยเนาะ
ใส่พร้อมกันบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ยต้องใส่ทีละอย่าง
แม่นแหละ
ไปใส่พร้อมกันนี่โอ้ มันกะ สิบ่ได้รสชาติต้องใส่ตัวนี้เข้าไปให้มันสุกก่อน
แม่นเพราะว่าหอมใหญ่
ถ้าซั่นหอมหอมใหญ่มันสิบ่สุก
มันสินานสุกเนาะ
มันสิมันบ่สุกก็มันสิเป็นหืนๆเลยพี่น้องเอ้ย
เป็นหืนๆคิวๆบ่
ใส่มันสุกก่อนเนาะ
โอ้
เฮ้ยพี่น้องเอ้ย
ยพูนะ เตรียมพร้อม
กุ้งลงไป ระวังพุ่งใส่พี่น้องเด้อพี่น้องเอ้ย
ว่ายะน้ำกะชุดเยกเลยเนาะ
น้ำแดงจุกไหวเลย
เบิ่งนี่ก็ชื่อสิกลมกล่อมอยู่ดอกอือฮึ เป็นไดพูนะ
รอสักครู่ให้มันผดก่อน
มาเบิ่งนำกันอีกบาดนี้
นี่คน
ว้ายะพูนะ
กุ้งเน้นๆเลย
เหลืองอ่อยหอยเลยเนาะ อืม พูนะ เหลืองเป็นตาสิแสบมะลี
เอาเห็ดลงไปก่อนพี่น้องเอ้ย
นี่
สุกเลย
โอ้
ปึ๊บ
ยพูนะ แบบ
ว่าเห็ดนี่มันมันสุกไวพี่น้องเอ้ย
แม่นแหละ
แป๊บเดียวก็สุก
โอ้ เป็นอะไรปะลุง
รอสักหน่อย ผดอีกจักหน่อย
รออีกเนาะ รอให้มันโผดอีกเดี๋ยวก็ เรียบร้อยแล้ว พร้อมเสิร์ฟจักหน่อยกะ โอ้ยพูนะ
เตาแก๊สเฮากับผดบุบุบงไปสิเลยพี่น้องเอ้ย
เร็วได้ใจอยู่ปะลุงเอ้ย
ซัดตัวนี้ลงไปขั้นตอนสุดท้าย
โคลนโคลน คนเลคนเล
หอมใบเลื่อย
โอ้ยพูนะ
เป็นไดพี่น้อง
จวดน้ำกันปะลุงเอ้ย
คนให้ทั่วก่อน
พูนะ
ปรุงเลยป่ะนี่แล้วเรียบร้อย
แม่นแหละ โอ้ยมาเบิ่งน้ำกันอีกปะลุงเอ้ย รุ่นนี้ต้องใช้ตัวนี้โลได โอ้ย เป็นไดเป็นได เป็นไดปะลุงโอ้
วันนี้ก็แล้วเลยนี่ เอาเบิ่งน้ำกันพี่น้องเลย แบบนิ่นๆเลยเด้อพี่น้องเลย
อืม
โอ้ย ยอดยอดพี่น้องนี่ กุ้งตัวใหญ่เลย
พูนะ สุดยอดเลย
มามาตักกันพี่น้องเลยเบิ่งชิมมาก่อน ยังไม่ได้ชิมเด้พี่น้องเลย
เป็นอะไร
ชิมไปไปได้ฮอด
อืม
อร่อยอยู่ สุดยอดกลมกล่อมค่ะ
พร้อมเสิร์ฟ
นี่พี่น้องมาเบิ่งนำกันใกล้ๆ
อืมนะ อืม แบบมีอ้ายตวนๆเลย
ไอออกทวน ทวนรสพี่น้องเลย
ตากล้องกันน้ำลายไหล
เนื้อกุ้งแบบเน้นๆเลย
<laughs> นะ
โอเคพี่น้อง
เนี่ย
เอาซ้ำนี้ก่อนเนาะตักลายกะอีกกินบ่เบิดพี่น้องเลย
แม่นแหละ ไปบาทนี้
น้องบิวกับไปอันนั้นแหละ
ไปเฮือนดีเนาะ ไปพร้อมเสิร์ฟ
บิวไปเฮือนอันนั้นแหละพี่น้องเอ้ยยังเหลือแต่ สามคนแหละที่ได้กินข้าวกัน มามาพี่น้องมา
สบายดีปะลุง
สบายดีพี่น้องกินข้าวแรงนำกันพี่น้องเอ้ย
จัดไปพี่น้องเอ้ย
มากับ เมนูต้มยำ
ใส่ถ้วยเดียวเลยพี่น้องนี่ ใหญ่ๆเลย สามคนไม่ต้องเอียงมากมายพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ต
แซ่บครับพี่น้อง
สุดยอดสุดยอดอาหารเท่ากับบ่ต้องเอียงมากมาย จัดไปเลยอืม
สุดยอดเลยปะลุงเลย
แซ่บกักพี่น้องเอ้ย
บิ๊กบูมนอนก่อนเนาะ มาเด้อพี่น้องเด้อ จัดกันสามคนมานี่พี่น้อง น้องบิวกะ ไปเฮือนดีแหละ ก็คือสิกินกระเปียกกินหยังอยู่พู้นแหละ เขาก็แบ่งเม่นแหละ พอน้องบิวเขากะอันนั้นให้แหละพี่น้องเอ้ย ตำกุ้ง ตำกุ้งให้เพิ่นกินเพิ่นกินแล้วเพิ่นลงไปเลยเนาะ เพิ่นมาฮอดแล้วก็ ตำกุ้งให้เพิ่นกินเพิ่นก็ลงไปเลย แต่กุ้งที่เหลือเขาก็มาเฮ็ดอันนี้แหละ ต้มยำพี่น้องเอ้ย
ไปค่ะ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 
ฮอดฮอดสุดๆฮอดใหม่ๆพี่น้องเอ้ย อื้อหือ
แซ่บพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องมาเป็นหวานน้องกันพี่น้อง
สำเขาชื่ออยู่ในห้างเขาเลยพี่น้องเอ้ยรสชาติกัน <laughs> อื้อหือ กุ้งเน้นๆพี่น้อง ยำเห็ดเค็มเส้นเรากดกด
แบบกัดพี่น้องเอ้ย
อืม หัวกุ้ง กินหัวมันก่อน อือหือ กินแบบบ่ให้เสียของเลยพี่น้อง กินให้หมด อยู่ไอ้บ้านเฮาบ่มีเลยแบบนี้
โอ้ย ถ้ามีแบบนี้โอ้ย ชุกใจได้ลงไปงมอยู่คู่มืออยู่
แม่น้องแพรเพิ่นฝากมาให้ จะฟังไทยพุ่นแหละ อื้อหือ อื้อหือ คักๆ อยู่ในกำเขาบ่ได้ อื้อหือ
ขออนุญาตเอามือจับพี่น้องเอ้ย วางกับบ่ค่ะ
<laughs> บวงกับบ่คักเขามือ
จะไปหาว่าวได้บ่บ่าวตายยกโป้อยู่ตลอดปะลุงเอ้ย
ตักหญ้าพี่น้องเอ้ยเห็ดเค็มก่อน
นานๆจะได้กินเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ย แซ่บครับ
ตาล้าน ว่าแนมเห็นแต่กระเจ้าเห็ดเฮาก็อยากว่ะ ต้มยำให้บ่าวตายเฮ็ดให้กินพี่น้องเอ้ย
ได้กินแต่ แต่ต้องก่อนพุ่นเนาะ
แม่น
ช่วงแม่น้องแพรไปกรุงเทพใหม่ๆเขาเชื่อ แต่ชุดนั่นก็เดี๋ยวพี่น้อง เป็นฮอตนี่ ก็จัดอีกเมนูนี่
นะฮะให้บ่าวตายต้มยำให้กินพี่น้องเอ้ย แต่เฮาเฮ็ดบ่เคยเฮาเฮ็ดบ่เป็นดอกบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ
อ๋อ
คันว่าสิ
อื้อหือ มันบ่อยากถนัดพี่น้องไอ้นิ้วมือนิ้วมือกะ มันบ่คือมันบ่คือใช้นิ้วโป้ได้ เบื้องกับเบื้องเคยซ้ำ <laughs> บ่คือเบื้องอัน อันเบื้องอื่นก็แม่นอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย
เอานี่
ทำแม่ก่อน กูใหญ่ๆเนียนๆ
ปัดตัวพี่น้องโตกุ้งแห้งจังซี่
เขากะเขาใหม่ปะลูกเอ้ย
อื้อหือ
หนึ่งแบบฮ้อนจะจวดเลย
อื้อหือ จังซี่เลย
ไปเป่าหนูก็บ่ได้มากินกุ้งกลางพี่น้อง
เอาล่ะเนาะพี่น้อง คลิปนี้เฮาก็สิลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้อง พบพ้อกันคลิปหน้าเนาะ ขอขอบคุญขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ ลาพ่อแม่พี่น้องไว้เพียงส่ำนี้แหละสบายดีพี่
สบายดี
สวัสดีปะ
น้อง
พี่น้อง
ลุง